We took your car and drove out far. You asked where to, I said somewhere new. We hummed our song, felt like I was young. I wanted you to know but couldn't make it show.
ประวัติความเป็นมาของชุมชนบ้านบุนะครับ ก็เป็นชุมชนเก่าแก่นะครับ ตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี แล้วก็มีอาชีพติดตัวมาคืออาชีพการทำขันลงหินนะครับ แล้วก็ตีดาบ แล้วก็อยู่กันสืบเนื่องมาตั้งผ่านรัตนโกสินทร์ตอนต้นตอนกลาง แล้วก็มาปัจจุบันนี้ครับ
From your face, knew you'd find a place. This must.
ในส่วนของขันลงหินนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ราคาของขันลงหินนะครับ ค่อนข้างที่จะมีมูลค่าสูงนะครับ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ด้วยปัจจัยที่ว่า เพราะว่า ตอนนี้ช่างไม่มีคนสืบทอดงานนี้แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้าย ดังนั้นคนที่รู้จักขันลงหินนะครับ ก็พยายามที่จะเก็บสะสมงานชิ้นนี้ไว้ เพราะอีกหน่อยก็คงจะเป็นตำนาน แล้วก็มีมูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อยากให้ภาครัฐเนี่ย หาคนหรือหาอะไรนะครับ เข้ามาเรียนรู้โดย เป็นกิจจลักษณะมาเข้ามาเรียนรู้เป็น 2 ปี 3 ปีเข้ามาเรียนรู้อยู่ในขันลงหินเลยอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าเป็นการศึกษาชนิดหนึ่งเลยนะครับ เป็นแขนงหนึ่ง เพราะว่าการทำขันลงหินจริงเนี่ย ถ้าจะเอาเด็กมาฝึกงาน 3 เดือน 5 เดือนมันไม่ได้อะไรครับ เราก็ เด็กก็อาจจะได้แต่การกอการกลึงนะครับ การตีลาย แต่การ ใช้ค้อนตีขันขึ้นรูปเนี่ยจะไม่ได้ เพราะอันนี้ขั้นตอนนี้จะยากมาก อย่างน้อยต้องมีถึง 2 ปีนะครับ ก็อยากฝากคนรุ่นหลังไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว สาขาวิชาชีพเนี้ย มันเป็นอาชีพที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานู่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่เดียวนะครับ แล้วก็เราก็กำลังจะสูญไปจากประเทศไทยนะครับ ถ้า เด็กรุ่นหลังอะไรเนี่ยครับ ที่ท่านยังรักและหวงแหนนะครับ มรดกของไทยนะครับ ก็น่าจะเข้ามาเรียนรู้นะครับ โดยอย่างจริงจัง เพราะทางขันลงหินนะครับเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะครับ เขายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่จะเข้ามาศึกษา แล้วก็รับเอามรดกตรงนี้ไปเพื่อสืบทอดกันต่อไปเป็นทอดๆไปนะครับ
ขอขอบคุณกรมการท่องเที่ยวที่ช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ชุมชนบ้านบุ และการทำขันลงหินของชุมชน ขอบคุณครับ กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน